3 สถาบันผนึกกำลังวิ่งปั่นปันน้ำใจช่วยผู้ป่วยยากไร้ใน 3 ภูมิภาค คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดงานพิธีเปิดโครงการ 3 สถาบันวิ่งปั่นปันน้ำใจระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยมีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก ได้ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน โดยงานนี้เป็นการรวมตัวครั้งแรกและครั้งสำคัญของ 3 สถาบันการแพทย์ ได้แก่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อผู้ป่วยยากไร้ใน 3 ภูมิภาค ซึ่งกิจกรรมทั้ง 7 วัน รวมระยะทางกว่า 2,700 กิโลเมตร เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการวิ่งหรือปั่นจักรยาน เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง และได้ร่วมกันทำความดี ด้วยการรณรงค์รับบริจาคเงินตลอดเส้นทาง เพื่อนำรายได้ทั้งหมดไปใช้สำหรับผู้ป่วยในแต่ละภูมิภาค
สำหรับการจัดโครงการ วิ่งปั่นปันน้ำใจในวันนี้เนี่ย นอกจากเพื่อสุขภาพแล้ว ตลอดระยะเวลาการวิ่งและการปั่นจักรยาน เราก็มีการเปิดรับบริจาคเงินตลอดเส้นทาง นะครับ เพื่อ นำเงินรายได้นั้นไปจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อใช้รักษาผู้ที่เจ็บป่วย ผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบากในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ จึงนับว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย และก่อให้เกิดบุญกุศลกับทุกท่านด้วย ผมจึงขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ได้ร่วมกันวิ่งออกกำลังกายตามเส้นทางที่ได้กล่าวแล้วในโอกาสที่เหมาะสม แล้วก็ได้ร่วมกันบริจาคเงินงบประมาณเพื่อช่วยเหลือโครงการ และผมก็ขอถือโอกาสนี้เปิดโครงการวิ่งปั่นปันน้ำใจณบัดนี้
ครับขอเสียงปรบมือนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์นะคะท่านผู้บัญชาการทหารบกนะคะที่ได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงานอย่าง
3 2 1 นั่นคือเสียงของแตรสัญญาณนะคะในการเริ่มต้นค่ะ ครับไปแล้วฮะ สามสถาบันวิ่งปั่นปันน้ำใจเริ่มต้นแล้วนะคะ วันนี้และจบโครงการที่วันที่ 28 กรกฎาคมค่ะ ครับเริ่มต้นจากลานคนเมืองฮะ
ราชภัฏพระนคร จับมือเบสแคร์อินเตอร์เนชั่นแนล สร้างศูนย์เรียนรู้การจัดการขยะแบบยั่งยืน ซึ่งเป็นต้นแบบของการจัดการกำจัดขยะด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เดชบุญประจักษ์ รักษาการแทนอธิบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร และดร.วรุชา ประจงดี รองอธิบดีฝ่ายบริหารการศึกษา ได้ร่วมมือกับบริษัทเบสแคร์อินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยจำกัด โดยคุณสุกัญญา ชาญ กรรมการผู้จัดการ ร่วมจัดทำโครงการศูนย์เรียนรู้การจัดการขยะเหลือศูนย์ และการจัดการน้ำเสียแบบยั่งยืน
ขยะอินทรีย์ที่ 50% เนี่ยนะคะที่เป็นขยะอินทรีย์ทั้งหมดเราก็จะมาแยกอีก แยกว่าเป็นพวกแยกให้มันชัดเจนเพื่อเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ชัดเจน อย่างถ้าเป็นเศษผลไม้เราก็จะทำเป็นน้ำหมักนะคะ พวกเศษสมุนไพรหรือวัสดุที่มีฤทธิ์ในการกำจัดแมลง เราก็ทำเป็นน้ำหมักไล่แมลงนะคะ ส่วนเศษอาหาร เศษใบไม้ เศษเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆ ที่เหลือเศษผักเหล่านี้เราเอามาทำเป็นปุ๋ยหมัก ปกติเวลาหมักน้ำหมักเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ 1-3 เดือน ของเราหมักแค่ 3-7 วัน มันจะลดขั้นตอนต่างๆ กากน้ำตาลไม่ต้องใช้ แล้วก็ข้อจำกัดอย่างเช่น ถ้าทำน้ำหมักต้องตั้งกลางแดดของเราก็ไม่ต้อง เราก็ใช้ ไม่ต้นทุนมันจะถูกไป 3-5 เท่าละ
ในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะ ก็จากสืบเนื่องมาจากโครงการที่ทางบริษัท BCI ได้ทำร่วมกับโรงเรียนนะคะ ทางเราเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่าตระหนักว่า อย่างไรแล้วเสียเนี่ยทางมหาวิทยาลัยในฐานะของหน่วยงาน ซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษานะคะ แล้วก็มีการจัดการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ตรงส่วนนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยก็จะมีการทำงานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการจัดการขยะมูลฝอย ซึ่งเป็นนโยบายของมหาวิทยาลัย